นักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ exoplanet ดวงหนึ่งที่มีชื่อว่า สอง เอ็ม หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ A B b ซึ่งมันโคจรไปรอบๆระบบดาวฤกษ์คู่ Binary Star ในลักษณะที่แปลกประหลาด ซึ่งหาพบได้ยาก ด้วยการโคจรทำมุมในแนวตั้ง เก้าสิบ องศา โดยการค้นพบในครั้งนี้ ถือเป็นครั้งแรกที่มีหลักฐานชัดเจน ซึ่งบ่งชี้ว่า ดาวเคราะห์เชิงขั้ว ซึ่งก็คือ ดาวเคราะห์ที่มีแกนหมุนทำมุมเอียงมากๆ จนเกือบตั้งฉากกับแนวระนาบวงโคจรของระบบดาวที่มันอาศัยอยู่ ตัวอย่างเช่น ดาวยูเรนัส รวมถึงดาวเคราะห์นอกระบบ exoplanet ที่มีแนวระนาบวงโคจรตั้งฉากกับดาวฤกษ์แม่ที่เป็นศูนย์กลางของระบบดาวของมัน ดังเช่น ระบบดาว สอง เอ็ม หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ A B b ที่ถูกค้นพบในครั้งนี้ ซึ่งระบบดาว สอง เอ็ม หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นี้ มันอาจเป็นระบบดาวฤกษ์หลายดวง Triple Star System หรืออาจเป็นระบบดาว Quadruple Star System ยึดโยงกันด้วยแรงโน้มถ่วง และภายในระบบดาวนี้ ก็ยังมีระบบดาว สอง เอ็ม หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ A B b ที่เป็นระบบดาวฤกษ์คู่ Binary Star ซึ่งเป็นดาวฤกษ์แคระน้ำตาล Brown Dwarf Star ทั้งสองดวง โคจรไปรอบๆกันและกัน โดยมีดาวเคราะห์นอกระบบ Exoplanet นั่นก็คือ ดาวเคราะห์ สอง เอ็ม หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ A B b ที่มีระนาบวงโคจรทำมุมตั้งฉาก เก้าสิบ องศา กับแนวระนาบวงโคจรของระบบดาวที่มันอาศัยอยู่ ซึ่งการค้นพบที่น่าประหลาดใจนี้ เกิดขึ้นโดยการใช้กล้องโทรทรรศน์ขนาดใหญ่พิเศษ Very Large Telescope หรือ วี แอล ที ที่เป็นกลุ่มของกล้องโทรทรรศน์สะท้อนแสงจำนวนถึง สี่ ตัว ของหอสังเกตการณ์ซีกโลกใต้ของยุโรป European Southern Observatory หรือ อี เอส โอ โดยในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักดาราศาสตร์สามารถตรวจพบดาวเคราะห์นอกระบบ Exoplanet ที่พวกมันโคจรไปรอบๆดาวฤกษ์คู่ ที่เป็นศูนย์กลางของระบบดาว ทั้งสองดวงในเวลาเดียวกัน ซึ่งสามารถตรวจพบได้จำนวนหลายดวง และดาวเคราะห์นอกระบบเหล่านี้ พวกมันมักจะมีแนวระนาบวงโคจรที่ใกล้เคียงกันกับระนาบวงโคจรดาวฤกษ์แม่ของมัน ซึ่งก่อนหน้านี้มีความเป็นไปได้ว่าอาจมีดาวเคราะห์นอกระบบที่มีวงโคจรไปรอบๆดาวฤกษ์คู่ ที่เป็นศูนย์กลางของระบบดาวในแนวดิ่ง ตั้งฉากกับดาวฤกษ์แม่ของมัน ซึ่งในทางทฤษฎีแล้ว วงโคจรรูปแบบนี้จะมีเสถียรภาพมาก โดยนายโทมัส เบครอฟ นักศึกษาปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัย Birmingham University สหราชอาณาจักร ที่เป็นผู้นำการศึกษาระบบดาวดังกล่าว และได้ตีพิมพ์ในวารสาร Science Advances ซึ่งเขาได้กล่าวว่า ตัวเขานั้นรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ที่ได้มีส่วนร่วมในการตรวจสอบหลักฐานที่น่าเชื่อถือ ซึ่งบ่งชี้ว่าระบบดาวในรูปแบบนี้มีอยู่จริง ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ exoplanet ที่ไม่เคยตรวจพบมาก่อนนี้ มันมีชื่อว่า สอง เอ็ม หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เอ บี บี โดยมันโคจรรอบดาวฤกษ์แคระน้ำตาล Brown Dwarf Star ที่มีอายุน้อยจำนวนสองดวง ซึ่งเป็นเทหวัตถุที่มีขนาดใหญ่โตกว่าพวกดาวเคราะห์แก๊สยักษ์อย่างเช่นดาวพฤหัส แต่ก็มีขนาดที่เล็กเกินกว่าจะกลายไปเป็นดาวฤกษ์อย่างเช่นดวงอาทิตย์ของเรา โดยวงโคจรของดาวฤกษ์แคระน้ำตาลสองดวงนี้ ก่อให้เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาซึ่งกันและกัน เมื่อสังเกตพวกมันจากโลกของเรา ทำให้ดาวทั้งสองดวงนี้ เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่นักดาราศาสตร์เรียกว่า ระบบดาวคู่แบบสุริยุปราคา Eclipsing Binary Star ซึ่งระบบดาวรูปแบบนี้หาพบได้ยากอย่างยิ่งในเอกภพของเรา เนื่องจากพวกมันเป็นดาวฤกษ์แคระน้ำตาลด้วยกันทั้งคู่ โดยทีมวิจัยได้ค้นพบดาวเคราะห์ สอง เอ็ม หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เอ บี บี ที่มีแนวระนาบวงโคจรตั้งฉากกับดาวฤกษ์แม่ ในลักษณะที่แปลกประหลาดและหาพบได้ยากดวงนี้ ได้เป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นในตอนที่ทีมวิจัยกำลังทำการปรับปรุงเครื่องมือตรวจวัดค่าพารามิเตอร์อยู่นั่นเอง โดยมันห่างจากโลกของเราไกลออกไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแสง ในพิกัดกลุ่มดาวลีบราหรือกลุ่มดาวราศีตุล โดยระบบดาว สอง เอ็ม หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เอ บี บี มีเส้นการปล่อยไฮโดรเจนอัลฟา หรือก็คือเส้นสเปกตรัมสีแดงที่สามารถมองเห็นได้ ซึ่งเกิดจากการที่อิเล็กตรอนในอะตอมของธาตุไฮโดรเจน มีการเปลี่ยนระดับพลังงานจากชั้นที่ สาม ไปยังชั้นที่ สอง ทำให้ปลดปล่อยอนุภาคโฟตอน ที่มีความยาวคลื่นประมาณ หกร้อยห้าสิบหกจุดสองแปด นาโนเมตรออกมา ซึ่งทำให้นักดาราศาสตร์ตีความได้ว่า มันเป็นสัญลักษณ์ของความเยาว์วัยหรือดาวฤกษ์แคระน้ำตาลในระบบดาวแห่งนี้ มีอายุที่ค่อนข้างน้อยนั่นเอง